สวัสดีครับคลิปที่สองนะครับ ลำเพลินลำเพลิน
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เป็นไงลูกเป็นไง เป็นไงมือนี่
อะไรนะครับ
สลับกันยังไง
ก็ประมาณเหมือนเดิมแต่ว่าบางสคริปต์ก็จะเอาไปรวมกัน แต่ว่าความมวลคือจัดเต็มคูณสอง แล้วก็ศิลปินที่คนที่คุณชื่นชอบ ก็ร้องทุกเพลงเหมือนเดิมนะครับฝากติดตามนะครับในไลฟ์สด
ใช่แล้ว เข้ากลุ่มตอนนี้ยังทัน
139 บาทเข้ากลุ่มตอนนี้ก็ยังทันนะคะ139 บาทเท่านั้นบัตรหน้างานใครเดินทางมาตอนนี้ก็ยังซื้อได้ค่ะ270 บาท ได้ดูสองวงสลับไปสลับมามวนคูณสองค่ะพี่น้อง
มวนแน่นอน
แน่นอน
เตรียมพร้อมแล้วครับ รอขึ้นเลยนะครับรอขึ้นเลย
ใช่ค่ะกำลังจะเตรียมพร้อมค่ะ อันนั้นจบแล้ว
เช็คอยู่ดิ เอาอะไรใช่ไหมเอา อ่าน สะดุดสายไฟให้ลูก เตรียมพร้อมแล้วนะครับผมนี่โชว์ลงมาหน้านะครับกับโชว์คนหน่อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ
ขอให้ มีชีวิต ปังๆคิดดีทำดี สู้ สุดๆสู้ให้สุดใจอย่าไปคิดอะไรมากคิดดีทำดีร่ำรวยมีเงิน ไปมีเงินล้านมีเงิน10 ล้านหมดเลย หมาน
ขอบคุณครับพ่อครับ พ่อการอวยพรให้น้องๆลูกๆนะครับ ไป เต็มที่ มื้อนี้เป็นวันสุดท้ายเข้ามากทมเฮา แล้วแฟน เอาน้องยู คนหลายๆนะครับอยู่สาวน้อยสาวน้อยหนึ่งนะครับคนเต็มแล้วตอนนี้อายะแล้วนะครับ จักน้อยสักครู่ก็ทยอยมาสาวน้อยสองนะครับผม <laughs> ซุบซิบซุบซิบเตรียมพร้อมกันนะครับ เตรียมขึ้นนะครับเตรียมขึ้นโชว์นะครับผม แม่สวัสดีครับ <laughs> อ่า ครับ พ่อแม่มาหลายนะครับมื้อนี้ครับอยู่บรรยากาศหน้าเต็นท์อบอุ่นนะครับผมแต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายนะครับผมค่าเฮ็ดมาลัยอยู่ค่ายุ่งค่ายากอยู่นะครับ <laughs> เอาล่ะ ตอนลูกสาวลงมานะครับจังสิมาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่ได้รับชมในทางแอปแดงนะครับผม เอ้า สวัสดีครับโอ้ยคิดฮอดคิดฮอดคิดฮอด
คิดฮอดบ่ ดีจ้า มา
เป็นไงครับ
มาเที่ยววันหนึ่ง
ฮะ
มาเที่ยวหาวันหนึ่ง
เอาทำไมมาเที่ยวงานวันหนึ่งทำไมไม่อยู่เลยคิดถึงคิดฮอดคนถ่ายคลิปนำกันหน้าเวทีแหมเนี่ยนะครับ
ไม่มีใครถ่ายด้วยนะ
มาบ่ได้มาอยู่เลยป่ะครับนี่
บ่
โอ้ย
มาวันเดียวมาช่วยงานเฉย
อ๋อเอาเฮ็ดงานอยู่แถวนี้บ่ครับเรื่อย
อยู่แถวนี้แหละ
อ๋อ โอ้ยดีใจดีใจได้เห็น ได้พบพ่อพักเองสวัสดีครับ
อยู่นี่แหละ สวัสดีค่ะ
เขาเล่นยังไงเนี่ย
ฮะ
สลับกันเล่นบ่
แม่ครับ วงหนึ่งเล่นแล้วก็ดีมาวงสอง เพราะว่า
ไม่สลับไปสลับมาเหรอ
น่าจะนะครับน่าจะ เพราะว่าวงหนึ่งเล่นแล้วก็ดีเพิ่นก็ดีเดินทางต่อไปนครสวรรค์สวัสดีครับ
ทำไมไม่ดังเลย
เข้มกันนะครับ เตรียมพร้อม ก่อนขึ้นโชว์นะครับผม
ถ่ายกับสามคนอยากไปหลายคนถ่ายได้ไหมคะถ่ายตรงนี้เฉยๆค่ะ
ได้ครับ
ถ่ายด้วยหน่อยนะคะขอบคุณค่ะแม่
เตรียมมานะเตรียมตัวนะครับเตรียมมานะเตรียมตัวอาจารย์นะ
พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดมาคนสวย
เตรียมมานะเตรียมตัวเลยโอเคแล้วโอเค หนึ่งสองสาม ครับผม
ขอเป็นวิดีโอหน่อยนะคะ
ได้ครับได้ครับ โอเค
โอเค
เอา นี่ วิดีโอมันเลื่อนแล้วครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึง โอเคเดี๋ยวผมกดเลย
โอ้ยเจ้าตา
แล้วครับ
พอแล้วนะคะ
แป๊บเดียวเองนะครับเอาใหม่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะแม่
สู้
เอาก็มีอันนั้น
ๆเอาเดี๋ยวเอาว้า คือตะมุตะมิแท้มื้อนี้ มีอะไรบนหัวด้วยตะมุตะมิ
นะแม่
มันหมานมันหมาน
standby นะคะลูกสาวอะไรยังไงก็แล้วแต่เรา standby ไว้ก่อน
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม standby ไว้เลย
ไม่ได้แต่งหนาว
มาไล่เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วดิ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ซื้อไป
ยังเลย
ป้องเกียงกันเลย
เฮียเตียงเฮียเตียงอยู่เรียนเบียวไม่คนหน่อยอยู่หุ่นแม่ลืมรถไปรถแม่ <laughs> น้องยูทูบน้องยูทูบ อ่า
คุณไปก่อนว่ามาเนี่ย
ไปเวทีไหนคะ
เอาระบบย้ายมาแล้วระบบมันจะเชื่อมอีกเพลงหนึ่งแล้วก็หนู
เสียงก็จะไปดังที่ด้วย
เอา
เพลงแล้วก็หนู
แปลกๆเอามานะขึ้นก่อนมาลูก ขึ้นก่อนคนนี้เลยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน
กับพ่อลำโพงนี่เลยแลไป
ไปได้แล้ว
ไอ้โอ้ย <laughs> ยัง โอ้ยขี้ดื้อเนาะ
ว่าอยู่น้องสาวได้ผู้ใด
ไหน
ว่าอยู่น้องสาวได้ผู้ใดได้อ้ายนี่เอง
โอ้ยพูดอ่ะเตรียมตัวเตรียมตัวลูก เอา
คนเยอะยัง คนเยอะยัง
ไม่มีคนเวทีเราไม่มีคนเลย
เวทีเรามีคนไหม ไม่มีเลยใช่ไหม
ฮะ
มีคน
โอ้คนอยู่หุ่นหลายอยู่
อยู่นี่เด็
ยังคนมาว่าอยู่นี่บ้านนี่เล่นเด้ คนก็ไปอยู่หมองเด่นไปแล้วหลายกว่า บรรยากาศก่อนขึ้นนะครับผมก่อนขึ้นโชว์นะครับ จะประมาณนี้เอาพ่อเอาพ่อออกไป พ่อออกไป
สิขึ้นแล้วป่ะ
นี่
เพลงเดียวป่ะ
ต่อมานะนี่ต่อมานะหน่อย
ไงแม่จ๋า
standby ถ่าแล้วนะครับเอาแม่เอาไปถ่าเลยแม่ นี่นะครับแม่จ๋านะครับแม่จ๋ากับพ่อทีพบ กับพ่อหนุ่มโคราชนี่พ่อมอสนะครับนี่ครับ เอามาไล่ไปให้ลูกสาวนะครับผม มาเจอกันหน้าเวทีนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ